สวัสดีค่ะลุงการสวัสดีค่ะมื้อนี้มาติดตามตัวเลขติดตามแนวทางกับลุงการค่ะ
สวัสดีครับ
ได้ยินว่าเพิ่นฝันเด้ FC ได้ยินว่าเพิ่นฝันก็เลยฟ้าวมาหาค่ะ เป็นจังไดน้องวดผ่านมาตัวเลขของลุงการกะเต็มๆเนาะคุณลุงเนาะ
อืมครับ
82ฝันว่าไปตึกแหค่ะท่านผู้ชม ไปตึกแหกับหลานเขยกะตีเป็นตัวเลขออกมาได้82กะ คือสิโชคสิหมานกันอยู่เนาะ FC เนาะ มางวดนี้ก็เลยมาถามความฝันลุงการอีกค่ะฝันว่าจังไดคุณลุงเว้าให้ FC ฟังแหน่
มัน ว่าผู้สาวมาหาสองคนล่ะผู้สาวเก่า
อื
เขามาถามข่าวว่าได้เมียแล้วบ่ซุมื้อยังอยู่ว่ะ
ม
ยังท่าเจ้าอยู่นั่นแหล้วว่ะ
โอ้
เขาก็เลยว่าแม่นบ่เขาว่า
อันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณลุงผู้สาวเก่ามาหานี่มาหาอยู่ไส
มาหาอยู่เรือนนี่ล่ะ
โอ้มาหาอยู่เรือนย่างเข้าไปหาในเรือนเลยบ่หรือจั่งใด
ย่างเขามาหาอยู่หน้าบ้านแล้วเขาก็เอิ้น
เอิ้นก่อนบ่
เขาเอิ้นเขาก็เลย เปิดประตูออกมาหาเขา
โอ้เปิดประตูออกมาหาเขาบัดนี้ก็มาคุยกันบ่
มานั่งคุยกันบ่โดนดอก
มาคุยกัน
คุยกันถามข่าวเรื่องนั้นเรื่องนี้
อืม ถามข่าวสารทุกข์สุขดิบนี่บ่คุณลุง
เขาว่าไปอยู่จั่งใดมาจั่งใดเขาว่ากำลังเห็นหน้าเขาว่า
โอ
ก็เลยว่าโอ้
้
ไปอยู่กรุงเทพกรุงไทยพู้นแหล้วว่ะ
ค่ะ
กำลังกลับมาหว่าง2-3มื้อนี้ก็บอกเขา
โอ้กำลังกลับมาหว่าง2-3มื้อนี้
เขาก็เลยว่าโอ้ มันซั่นก็โชคดีที่มาพ้อกันอีกเขาว่า
โอ้มีการว่าโชคดีที่มาพ้อกันอีกเพิ่นว่าบ่
เขาว่าจั่งซั้น เลยว่า แม่นแล้วว่ะ
บาดนี้เพิ่นมาหาเพิ่น มาหาผู้เดียวหรือสองคน
มาสองล่ะมานำกัน
มาสองคน
มาสองคนเลยใส่ชุดแบบเดียวกัน
เป็นผู้สาวเก่าทั้งสองคน
ทั้งสองคน
ใส่ชุดแบบเดียวกัน
ใส่ชุดแบบเดียวกันเลย
ใส่ชุดแนวใดคุณลุงคือว่าใส่ชุดแบบเดียวกัน
เออ ใส่ ผ้าขนหนูอิงเอิกทั้งสองคน
ฮ้วย
อิงหนูสีขาวทั้งสอง
คือสร้างว่าแท้น้อบาดนี้ใส่ผ้าขนหนูอิ้งเอิกทั้งสองคนเลย
ฮะ แม่น
จูงแขนกันมาหานี่บ่
จูงแขนกันมาสองคน
อื
เขามานั่งนำ
ม
เขาก็นั่งอยู่นำกันสองคนเขานั่นล่ะ
นั่งเรียงกันลองซองเลยบ่
เออเรียงกันลองสอง ก็นั่ง
บ่ได้นั่งใกล้คุณลุงตั่วแต่ว่าผู้หญิงสองคนก็นั่งเรียงกัน
บ่ เออนั่งเรียงกันหันหน้าหากัน
หันหน้าหากันพร้อมบ่ได้หันหน้าใส่คุณลุงบ่
บ่หันหน้ามาหา ลุงสองคนนี่ล่ะ
โอ
เขาหันหน้ามาสองคนนะ
้ โอ้ค่ะหันหน้ามาหาคุณลุงทั้งสองคนเลย บาดนี้ สิตีเป็นตัวเลขตัวใดน้อคุณลุง
ตีเป็นตัวเลขนี่ล่ะตัว มักในเลขตัวสิมักนี่ล่ะ
ตัวใดคุณลุง
ที่ ผู้หญิงสองคนก็สิเป็น 42 ตัวเนาะ โอ้ 24
42 24
24
ค่ะ ผู้หญิงนี่ก็เป็นสอง
แม่น
สองคนก็เป็นสองบ่คุณลุง
สองคนเป็นสอง
ผู้หญิงนี่ในน้ำนี่มันเป็นสี่บ่คุณลุง
เป็นสี่แหละ
โอ้ 24 เอาซื้อกลับหน้ากลับหลังเอาเนาะคุณลุงเนาะ 2442 มีแค่นี้บ่คุณลุง เลขสามตัวมีบ่
เลขสามตัวนี่สิมี 841 841 นี่แหละ
841
แล้วก็กลุ่มที่สามก็ 677 นี่แหละ
โอ้ ตัวที่สามก็ 677 บาดนี้
แม่น
841 กับ 677 นี่เป็นเลขที่คุณลุงตีเอาเองบ่ หรือเป็นเลขมาแต่ไส
เลขตีเอาเองแหละครับ
โอ้ ตีจากความฝันเอาเองนี่ตีให้
แม่น
FC นี่เป็น 841 กับ 677 ห่วย
แม่น แม่น ตัวมักก็เลยแปลเอาตัวนี้แหละ
โอ้
มีแค่นี้แหละ
ค่ะ
ตามกลุ่มนี่แหละ
แต่ว่า 677 นี่ 67 นี่ก็เป็นเลขตัวเก่าเด้คุณลุง 67 นี่ แต่ว่าก็ฝันเห็นผู้สาวเก่าก็บ่แน่เนาะคุณลุงเนาะ
บ่แน่ ก็ลอง ก็ต้องติดตามเบิ่งก่อน
เสี่ยงๆ เบิ่งเนาะคุณลุงเนาะ
ต้องซื้อลองเบิ่งอีก
ค่ะ อ้าว ค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขของลุงการก็มีอยู่สามหางเนาะค่ะเนาะ 241 841 677 ค่ะท่านผู้ชม ก็จั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ สำหรับเรื่องราวความฝันของลุงการ ที่ฝันเห็นผู้สาวเก่าแม่นบ่คุณลุง
แม่น
จูงแขนกันมาหาลุงการเลย
จูงแขนมาสองคน
ใส่ผ้าขนหนู ผ้าขนหนูสีขาวบ่คุณลุง
สีขาวทั้งสอง
สีขาวทั้งสอง มาเอิ้นอยู่หน้าบ้าน
เอิ้นอยู่หน้าบ้าน
ค่ะท่านผู้ชม ผู้สาวเก่ามาหาว่าซั่น แต่ก็บ่แน่ ตัวเลขตัวเก่าก็อาจจะหวนคืนมาก็ได้เด้เนาะลุงเนาะ
ลองเบิ่งคือเก่า
ก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ สำหรับแนวทางของลุงการค่ะ เพิ่นก็เป็นผู้ฝันแม่นอีกผู้หนึ่งค่ะท่านผู้ชม จั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมโชคๆ หมานๆ กับตัวเลขของลุงการเนาะค่ะเนาะ ก็ขอโทษขออภัยในเสียงรบกวนแทรกซ้อนเข้ามาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่านั่งอยู่ทางหน้าบ้านเนาะลุงเนาะ รถก็กายไปกายมา <laughs> ก็ขออภัย FC เนาะค่ะเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณลุงการหลายๆ เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่แบ่งปันตัวเลขและก็แนวทางให้ FC เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าแอดนี่ก็สิมาติดตามอีกอยู่เด้คุณลุง ในโค้งสุดท้าย หรือว่าคันคุณลุงมีความเคลื่อนไหวเรื่องราวความฝันอีหยังกะสิมาตามอีกอยู่เด้อคุณลุงเด้อ เพื่อมีความฝันเพิ่มเติมเข้ามาเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวเพื่อฝันอีก
ค่ะ ค่ะ
มาใหม่
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจั่งใดกะไปเบิ่งตัวเลขของลุงการในท้ายคลิปกันค่ะท่านผู้ชม หรือว่าท่านผู้ชมมีความคิดเห็นแปลกแตกต่างเนาะจากลุงการเนาะค่ะเนาะ ว่าตัวเลขความฝันนี่มันต้องแปลเป็นจั่งซี้ กะคอมเมนต์มาแบ่งปันใต้คลิปเนาะคุณลุงเนาะ เพื่อแบ่งปันแนวทางให้ FC เนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวจั่งใดกะไปเบิ่งตัวเลขของลุงการในท้ายคลิปค่ะ ขอบคุณลุงการอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของคุณลุงการเนาะค่ะเนาะ 24 841 677 เนาะค่ะเนาะ ตัวเลขของลุงการที่เพิ่นตีให้เนาะค่ะเนาะ 24 841 677 ค่ะ ซึ่งคุณลุงการนี่เพิ่นฝันเห็นผู้สาวเก่าค่ะท่านผู้ชม ผู้สาวเก่ามาหาค่ะ มาหาสองคนค่ะ เป็นผู้สาวเก่าทั้งสองคนเนาะค่ะเนาะ จูงแขนกันมาหา มาเอิ้นอยู่หน้าบ้านค่ะ แล้วก็ลุงการเพิ่นก็ออกมาหา มานั่งคุยกันอยู่หน้าบ้านค่ะ ก็ถามข่าวถามคราว ถามสารทุกข์สุขดิบนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ว่าอยู่จั่งใดกินจั่งใดไปไสมาไสเนาะค่ะเนาะ คุณลุงเพิ่นก็ได้ถามไถ่ก็ได้คุยกันค่ะ ก็คุณลุงการเพิ่นก็เลยตีเป็นเลขให้เฮา 24 841 แล้วก็ 677 เด้อค่ะ ประจำงวดวันที่ 1 กันยายนเนาะค่ะเนาะ 2566 ค่ะ ซึ่งตัวเลขของลุงการนี่ในงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะ ที่เพิ่นตีให้ ฝันว่าได้ไปตึกแหกับหลานก็เข้าตรงๆ เด้อค่ะท่านผู้ชม จั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมโชคๆ หมานๆ กับเลขลุงการเด้อค่ะ ที่เพิ่นนำมาแบ่งปันในงวดนี้เนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามาเบิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของจ่าป้อเนาะค่ะ ให้มีแต่ความสุขความเจริญค่ะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกอย่างเด้อค่ะท่านผู้ชม ถืกเลขรวยๆ กันทุกคนเนาะค่ะเนาะ โชคดีกับตัวเลขของลุงการค่ะ 24 841 677 ค่ะท่านผู้ชม หรือว่าท่านผู้ชมท่านใดเนาะค่ะเนาะ มีความคิดเห็นแปลกแตกต่างจากลุงการว่าตีแนวนี้มันบ่แม่น ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางได้เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ รวยๆ กันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ